สวัสดีครับ วันนี้ Toyota Fortuner นะครับ ติดแร็คจักรยานท้ายรถนะครับ ตัวนี้เป็นของ Thule นะครับ รุ่น Velocompact เก้าสองสี่ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะใส่จักรยานได้สองคันนะครับ นะครับ มีขาหนีบตรงเฟรมจักรยานแบบนี้นะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยตรงนี้ให้นะครับ ถ้าหมุนแล้วนะครับ ตัวนี้จะหมุนไม่ได้นะครับ มีที่รัดแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ มีระบบไฟนะครับ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ นี้เลยนะครับ ครับ นะครับ มีสายรัดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ใส่จักรยานได้สองตัวแบบนี้นะครับ โอเคครับ คุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ